ไลด์
เป็นหน้า Presenter View อยู่ค่ะ ต้องสวิชหน้าจอนิดนึง
โอเค อันนี้เห็นชัดเจนเป็น full screen แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ในวัน Valentine Days นะครับ ก็ขอให้ทุกคน มีความรักที่สุขสมหวังทุกคนนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตมาใช้เวลา 30 นาทีให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ ก็คือวันนี้จะมาเล่าเรื่องของ Cyber Resilience โดยเกี่ยวกับเรื่องของ 5G Cyber Security Knowledge Base นะครับ ผมคิดว่าเราคงคุ้นเคยกับคำว่า Cyber Resilience มาพอสมควรแล้วนะครับ ถ้านึกง่ายๆเนี่ยมันก็คือเหมือนตุ๊กตาล้มลุกนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องโดนแฮ็กแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตาม แต่ว่าการที่เราจะกลับมาได้อย่างเป็น normal business เนี่ยนั่นคือกุญแจสำคัญที่สุดนะครับ แล้วยิ่งสำคัญเลยครับ ปัจจุบันนี้มีการใช้ 5G ในการติดต่อสื่อสารเนี่ยค่อนข้างมากมาย แล้วก็อยู่ในระบบที่สำคัญ อยู่ในระบบที่เป็นพวก CII ด้วยนะครับ พวก Critical Information Infrastructure ที่ต้องเป็นไปตามพรบไซเบอร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเองชื่อสุรชัย ฉัตรเฉลิมพันธ์นะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็น CSPO นะครับ ก็คือ Country Cyber Security and Privacy Officer ที่ Huawei Thailand นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำประวัติสั้นๆนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เคยทำงานอยู่ที่ปตทนะครับ แล้วก็ S Generation Maybank เป็น CISO นะครับ ดูแล 5 ประเทศในเครือเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ธนาคารกรุงไทย CISO นะครับ แล้วก็ปัจจุบันอยู่ที่หัวเว่ยนะครับ ก็มี Certificate ที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆพี่น้องในวงการไซเบอร์ได้หลากหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก CISSP หรือว่าตัวหนึ่งที่น่าสนใจในปัจจุบันก็คือ FIP นะครับ Fellow Information Privacy ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ในเรื่องพวกพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้โดยสถาบัน IAPP นะครับ แล้วก็ปีที่แล้วก็ผมได้รับโอกาสที่โชคดีมากก็ได้จัดอันดับเป็น top 30 ของ CSO ในอาเซียน แล้วก็ ฮ่องกงนะครับ นี่ก็เป็นประวัติโดยย่อของผมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังประมาณ5 topic ง่ายๆนะครับ ก็คือว่า1เนี่ยองค์กรที่เรียกว่า GSMA เนี่ยคือองค์กรอะไรนะครับ อันที่ 2 ในเรื่องของ 5G Cyber Security ของระดับโลกแล้วก็ Asia Pacific เนี่ย เขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ประเด็นที่3เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวมาตรฐานที่น่าสนใจมากๆ คือเราเรียกว่า 5G Nexus นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยของอุปกรณ์ 5G ว่า มันจะทำไมจะต้องมีความสำคัญในการที่ต้องมีมาตรฐานกำกับนะครับดูแล อันที่ 4 คือเป็นเรื่องของ Cyber Security Knowledge Base ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ต่อยอดจากตัว Nexus อีกทีนึงนะครับ แล้วอันที่ 5 คือจะมาขมวดปมทั้งหมดว่า แล้วมันมีประโยชน์อะไรกับ Regulator แล้วก็ Mobile Operator ในเมืองไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์กร GSMA นะครับย่อมาจาก Global System for Mobile Communication Association เป็นองค์กรสากลที่คอยที่จะทำหน้าที่ในการกำกับดูแลมาตรฐานต่างๆ ให้เกิดการเชื่อมโยงกันติดต่อสื่อสารกันตั้งแต่ 3G 4G 5G นะครับให้โลกนี้มันมีการติดต่อแบบ globalization มากยิ่งขึ้น แต่การเชื่อมต่อเนี่ยจะต้องเป็นไปอย่างที่ปลอดภัยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย GSMA ก็มีหน้าที่ในการที่จะออกมาตรฐานตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่จะมาบรรยายในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1987 นะครับ ประมาณสัก3 3 40 ปีแล้วนะครับ ซึ่งจะมี Mobile Operator ทั่วโลกเนี่ยที่จะมาเป็น Membership เนี่ยประมาณมากกว่า 750 ที่นะครับ แล้วก็จะมีในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีคนที่ไปร่วมงานเนี่ยเราเรียกว่างาน MWC นะครับ Mobile World Congress นะครับ ซึ่งเดี๋ยวปลายเดือนนี้ก็จะจัดขึ้นที่บาร์เซโลนานะครับ ซึ่งก็จะเป็น exhibition ที่ใหญ่มากๆในการที่แสดงสินค้านวัตกรรมในเรื่องของพวกการสื่อสารเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ไม่ว่าจะเป็นจัดที่บาร์เซโลนาที่สเปน ชางไฮที่เมืองจีนหรือว่าลาสเวกัสที่อเมริกานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น World Progress นะครับว่า 5G Cyber Security เนี่ยมีการเริ่มตั้งแต่มี requirement ตั้งแต่ global นะครับก็คือจากสถาบันที่เรียกว่า ITU นะครับ ITU เนี่ยก็ได้มีการกำหนด ตัว security guideline ออกมา 1 ตัวตั้งแต่ วันที่ 10 กรกฎาคมปี 2020 นะครับประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตัว baseline ตัวนี้มันก็เป็นตัวที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานสากล ที่ทำให้ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย EU เนี่ยก็มีการ recognize ว่ามาตรฐานที่เรียกว่า Nexus นะครับเป็น Unified Certification คำว่า Unify เนี่ยมันแปลว่าเป็นมาตรฐานที่เป็นหนึ่งเดียวที่ ทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับเหมือนกับ ISO 27001 แบบนี้นะครับ เราเรียกว่า Unify ไม่จำเป็นที่จะต้องให้แต่ละประเทศเนี่ยไปคิดมาตรฐานในแต่ละประเทศนะครับในการที่จะตรวจรับรองอุปกรณ์นั้นๆ แต่มันเป็นการรองรับ ร่วมกันนะครับในประเทศกลุ่ม EU นะครับ ต่อมาประเทศเยอรมนีหรือว่าเยอรมนีเนี่ยนะครับก็มีการออก standard ว่าตัว Nexus 5G เนี่ยก็ได้รับการยอมรับนะครับออสเตรีย เนเธอร์แลนด์ บราซิลนะครับก็ให้การยอมรับตัว Nexus เช่นเดียวกันนะครับรวมจนถึงประเทศจีนนะครับก็ให้การยอมรับว่ามีการทำเรื่อง 5G Security Assessment นะครับมีการ implement ไปยัง ระบบต่างๆ ขนาดใหญ่นะครับของประเทศจีนนะครับ สิงคโปร์เพื่อนบ้านเรานะครับก็อย่างสถาบันที่เรียกว่า IMDA ก็เหมือนกสทช บ้านเราเนี่ยนะครับก็มีการประกาศว่าตัว Nexus เนี่ยนะครับก็เป็นมาตรฐานหนึ่งที่ สามารถที่จะเอามา comply ในเรื่องของ Cyber Resilience ได้นะครับ Thailand เองนะครับก็เป็นข่าวดีว่ากสทช เราก็มีวิสัยทัศน์นะครับในการออก White Paper ในเรื่องของ 5G Nexus เช่นเดียวกันนะครับ ฟิลิปปินส์ลาว ตูนิเซีย แล้วก็กลุ่มอันนี้น่าสนใจนะครับคือ OIC CERT OIC นี่คือเป็นกลุ่มองค์กรที่เรียกว่าอิสลามิกนะครับที่เป็นองค์กรความร่วมมือในกลุ่มที่เป็นประเทศมุสลิมนะครับก็มีการให้การยอมรับว่า Nexus เนี่ยเป็นสิ่งที่ Member State ต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับนะครับ อินโดนีเซีย เนปาล บังกลาเทศ มาเลเซียศรีลังกา นี่คือประมาณ 10-20 กว่าประเทศทั่วโลกนะครับที่ประเทศใหญ่ๆที่เป็นประเทศผู้นำนวัตกรรมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็น่าเชื่อถือกับ Nexus 5G นะครับ ล่าสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ GSMA เนี่ยมีการประกาศเรื่องของการจัดกลุ่มความร่วมมือ Community 5G นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นในประเทศไทยนะครับ ในเรื่องของ value chain เนี่ยเพื่อที่จะ รองรับการมาของ 5G นะครับ การมาของ 5G ก็คือเพิ่มเรื่องของ speed ใช่ไหมครับ เรื่องของการ support business ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง cloud IoT Internet of Things หรือว่า AI คำถามคือว่าถ้าเรามี AI ที่จำนวนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด หรือ Smart City อย่างที่ท่านเลขาอมรบอกนะครับ ว่าการมาของ IoT จำนวนมากๆเนี่ยแล้วมัน insecure ใช่ไหมครับ by design by default ของมันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการโจมตีแบบ DDoS attack หรือว่าการโจมตีที่เป็นลักษณะของespionage ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีความร่วมมือนะครับใน Asia Pacific เนี่ย 12 รายนะครับ ก็เป็นข่าวดีมากๆเลยว่า บริษัทที่มีวิสัยทัศน์ไม่ว่าจะเป็น AIS หรือว่า DEPA หัวเว่ย DHL หรือว่า Cominfo ของในต่างประเทศเนี่ยนะครับ ก็มีการร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะจัดตั้งการร่วมไม้ร่วมมือกันเรื่องของ 5G นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ก็มีการเซ็นให้การยอมรับว่าอย่างก็คือเป็นการเซ็นยอมรับระหว่างหน่วยงาน BSSN ก็คือเหมือนกับ NCSA บ้านเราเนี่ยนะครับ ว่า ได้มีการ recognize ว่า 5G เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับจำเป็นต้องมีการกำหนดกฎเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัยนะครับ ด้านขวามือนะครับก็คือเป็นด้านมาเลเซียนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่ามาเลเซียให้ความสำคัญในเรื่องของ 5G นะครับ security อันนี้ก็เป็นสิงคโปร์นะครับว่า regulator อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า IMDA คือเหมือนกสทช บ้านเราเนี่ยมีการออกประกาศมาเมื่อวันที่ 23 กันยา 2021 นะครับว่าในเรื่องของการที่จะทำ network design หรือว่า resilience ได้เนี่ยจะต้อง maintain เรื่องของ requirement 5G เนี่ย นะครับเขาก็มีการพูดว่า international standard ที่เหมาะสมที่เป็นตัวที่จะเอามา reference ได้เนี่ยก็คือตัว Nexus นะครับ ซึ่งก็เป็น reference ที่ดีในเรื่องของ resilience security requirement นะครับ fit for purpose สำหรับ telecom mobile operator นะครับ ถ้าใครอยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็น mobile operator นะครับ ก็อาจจะลองมาดูตรงนี้นะครับว่ามันมี threat มีภัยคุกคามอะไรบ้างเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็น paper white paper ของกสทชบ้านเรานะครับ มีการออกประกาศมาเมื่อประมาณสักปีพฤศจิกาปี 2021 ที่ผ่านมานะครับ อาจจะลองใครสนใจก็อาจจะลองไปศึกษาดูเพิ่มเติมได้นะครับ คราวนี้ผมจะมาโฟกัสในเรื่องของเนื้อหาว่า Cyber Security เนี่ยมันเป็นเรื่องของ international collaboration ไม่ใช่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยที่จะแข็งแกร่งอยู่ประเทศเดียวนะครับ แต่จำเป็นจะต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือเพราะว่ามันเหมือนกับเป็น value chain ห่วงโซ่อุปทานที่เป็น ecosystem เดียวกันนะครับ ถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยมีการถูกโจมตีปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะมีการ domino effect หรือ side effect มายังประเทศต่างๆ ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ supply chain attack นะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องมีการกำหนดที่เรียกว่า common standard and verification อย่างที่ท่านพี่แขกวิทยากรท่านเมื่อกี้บอกนะครับว่าเรา trust but verify เรารู้แหละว่าอุปกรณ์นี้มันมีชื่อเสียงน่าเชื่อถือได้แต่ต้อง verify ได้นะครับ อย่างเป็นมาตรฐานสากล ซึ่งใน stakeholder รูปนี้นะครับก็จะมีอยู่ 5 stakeholder ใหญ่ๆหนึ่งก็คือ government นะครับ มีหน้าที่ในการออกกฎหมายกฎระเบียบ ลักษณะที่เป็น end to end supervision ก็คือกำกับดูแลตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 คือ standard organization ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่เรียกว่า ISO หรือองค์กรอย่าง GSMA นะครับ ก็มีหน้าที่ในการกำหนด security requirement standard แล้วก็ best practice นะครับ เพื่อให้คนสามารถปฏิบัติตามได้นะครับ ส่วนที่ 3 เราเรียกว่า service provider หรือ operator นะครับ ไม่ว่าจะเป็น mobile operator ต่างๆนะครับ ในการที่จะต้อง operate ตัว secure resilient network นะครับ ปกติถ้าหลัก cyber security เราจะพูด CIA ใช่ไหมครับ confidentiality ความลับของข้อมูล integrity คือความถูกต้องของข้อมูลใช่ไหมครับ แล้วตัวสุดท้ายคือ A เนี่ยครับ availability เนี่ย ซึ่งจะเป็นตัวสำคัญมากในการที่จะ operate network ต่างๆ เพราะว่าเราจำเป็นต้องให้บริการลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ telco เนี่ย A เป็นตัวที่สำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ ต่อไปอันที่ 4 คือ ICT suppliers ก็คือพูดง่ายๆคือ vendor ในการที่จะเป็นโรงงานที่จะผลิตอุปกรณ์มา supply ให้บริการกับ mobile operator นะครับ ก็จำเป็นจะต้องมี innovation แล้วก็ develop secure product ไม่ว่าจะเป็น process หรือว่าเทคโนโลยีนะครับ อันสุดท้ายคือ business and citizen ก็คือประชาชนอย่างเรานะครับจำเป็นจะต้องมีการ follow ในเรื่องของ regulation ที่ government แล้วก็ standard ออกมานะครับ ถ้าสรุปง่ายๆ คือมีการทำที่เรียกว่า standard นะครับ verification security quality นะครับ evidence assurance of detail คือต้อง proof ได้นะครับ จนรวมจนถึงการทำ ecosystem compliance นะครับ Key challenge ของ 5G เนี่ยนะครับจะมีอยู่ 3 ส่วนก็คือ 1 คือ service change ครับ ปัจจุบันเนี่ย 5G เนี่ยมันมีspeed มากขึ้นพวกเรารู้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่จำเป็นจะต้องมีการยกระดับ security requirement ให้มันมากขึ้นเพราะว่าเพื่อรองรับกับบริการที่มันเปลี่ยนแปลงไป ยกตัวอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็น 4K ตอนนี้เป็น8เป็น 8K แล้วใช่ไหมครับวิดีโอที่มันเป็นลักษณะว่า high identity สูงๆนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะ VR AI application มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นมันมีการประมวลผลที่รวดเร็วซับซ้อนนะครับ อันที่ 2 คือเป็นเราเรียกว่า MMTC นะครับ Massive ก็คือว่าพวก density ของ online device เยอะๆ เช่น IoT ต่างๆ มันมีโหมากมายนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นบ่อเกิดของเรื่องของ Zombie Attack DDoS ได้นะครับ อันที่ 3 เราเรียกว่าเป็น low latency นะครับ ก็คือเรารู้อยู่แล้ว speed ของมันนะครับ ซึ่งจะเอามาใช้ในพวกรถไร้คนขับ autonomous driving นะครับ ส่วนที่ 2 เราเรียกว่า network change ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็น อันที่มันเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆ เป็นโครงสร้าง architecture ใหญ่ๆ แต่ว่าตอนนี้มันเป็น slice ซอยย่อยๆเป็น modular มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้เกิด network boundary and complex dynamic มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความซับซ้อนในการที่จะไป service นะครับ เทคโนโลยี change อย่างที่เรียนนะครับว่ามันมีเรื่องของ virtualize แล้วก็ cloud เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น network เนี่ยมันมีในส่วนที่มันไม่ใช่แค่อุปกรณ์ละ มันมี virtualize เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง secure ไม่ว่าจะเป็น 5G radio access network 5G transport ไม่ให้มีการดักจับ man in the middle attack หรือตัว 5G core network ต่างๆนะครับ ซึ่งถ้า core network ล่มไปเนี่ยอาจจะกระทบต่อการให้บริการในประเทศ กับเรื่องของ Thailand Digital Transformation ต่างๆนะครับ คราวนี้ผมให้ดูภาพรวมที่เป็น holistic view มากยิ่งขึ้นว่าพวกเราจะได้เข้าใจเรื่อง3 layer ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น equipment security เนี่ยเป็นหน้าที่ของ vendor ครับที่จะต้องมีการปฏิบัติตาม compliance นะครับ life cycle ต่างๆนะครับ ซึ่งส่วนนี้มันก็จะดูเรื่องของการ development การพัฒนา การวงจรการพัฒนาแล้วก็ security function ต่างๆ ซึ่งตรงนี้ 5G Nexus เนี่ยจะมาช่วย address ตรงนี้ได้ว่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยตัว Nexus เนี่ยย่อมาจากคำว่า Network Equipment Security Assurance Scheme ก็คือดูที่ equipment ครับว่า equipment เนี่ยมันพัฒนาผลิตออกมาได้อย่างมาตรฐานสากลหรือเปล่านะครับ Nexus จะมาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของ equipment security นะครับ อันนี้อาจจะจำไว้นะครับ ส่วนต่อมาเรื่องของ network security เนี่ยจะเป็นเรื่องของพวก security risk ความเสี่ยง การ monitor การ recovery แล้วก็ compliance มันจะมีมาตรฐานอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า GSMA 5G Cyber Security Knowledge Base เห็นไหมครับว่าตัวนี้มันจะเป็น beyond กว่า Nexus ที่มากกว่าแค่ equipment นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นผสมผสานเรื่อง NIST ตามพรบไซเบอร์ได้ด้วยนะครับ เรื่องของ ISO 27001 ได้ด้วย ในส่วนต่อมาคือ on top ก็คือ application ที่มาอยู่บนอุปกรณ์ 5G เนี่ย เราจะใช้ลักษณะที่เรียกว่า risk based approach ก็คืออาจจะเป็นลักษณะของการประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรม healthcare อุตสาหกรรมรถยนต์ มีการใช้ IoT ก็มีการทำตาม OWASP Top 10 ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ 5G security นะครับ เดี๋ยวผมแชร์สไลด์นี้ทุกท่านแล้วอาจจะไปกดดูในลิงก์ YouTube นะครับ เป็นวิดีโอประมาณสัก 2-3 นาทีท่านจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าทำไม GSMA เนี่ยถึงออกประกาศตัวนี้แล้วก็เป็นลักษณะที่เรียกว่า global applicable คือว่าทั่วโลกให้การยอมรับนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น government regulator mobile operator เนี่ยเรามาร่วมกันทำนะครับ ไม่ใช่แค่รายใดรายหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ evolution วิวัฒนาการนะครับ เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2012 นะครับ โดยสถาบันที่เรียกว่า 3GPP นะครับ แล้วก็มีการบูรณาการเรื่องของ process evaluation ไม่ใช่ด้านเทคนิคอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการ process กระบวนการด้วยนะครับ จนมาได้เวอร์ชัน1 ตอนปี 2019 แล้วก็ เวอร์ชัน2 ตอนปี 2021 แล้วก็มีการพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ Nexus เนี่ยถือว่าเป็น standardized ในเรื่อง Cyber Security Assessment เราสามารถใช้ framework นี้เอามาประเมินได้ว่า Cyber Security Maturity เรา level อะไรตั้งแต่ 1 ถึง 5 นะครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่าง GSMA กับ 3GPP นะครับ มันจะ tailor made เหมาะสำหรับ Mobile Communication Industry นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่าง 4 ปาร์ตี้ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น carriers vendors regulator แล้วก็ industry นะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามันทำสองส่วนนะครับ ก็คือการ audit ตรวจสอบเรื่องของ process ว่า transparent หรือเปล่านะครับ อันที่ 2 คือ equipment test ว่าปลอดภัยหรือเปล่า ก็จะมี report ให้สามารถดูได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานสากลหรือเปล่านะครับ ประโยชน์ของ Nexus เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะลดที่เรียกว่า fragment avoidance ก็คือว่าแทนที่แต่ละประเทศเมื่อก่อนเนี่ยอย่างเช่น ยุโรปส่งมาให้เอเชีย ลูกค้าที่เอเชียเอเชียก็จะบอกว่าฉันขอตรวจสอบหน่อยว่า อุปกรณ์ของคุณเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่านะครับ มันก็เป็นการ double work ในการที่จะต้องตรวจสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยพยายามที่จะพัฒนาให้มันมี standard เดียวในการที่จะตรวจสอบทีเดียว แล้วก็ confirm ว่ามันปลอดภัยทั่วโลกนะครับ Technology base ก็คือว่าเป็นเรื่องของพวก technology baseline ในการกำหนด requirement ต่างๆนะครับ ในเรื่องของ process แล้วก็ product evaluation แล้วก็มีการที่เรียกว่า continuous evaluation คือพัฒนาอย่างต่อเนื่องคือมีการเก็บ feedback ในการที่จะ improve requirement ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเรียกว่า global support นะครับ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น carrier ทั่วโลกชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น T-Mobile China Telecom Vodafone นะครับ Vendor ก็เช่น Huawei Nokia Ericsson ZTE ก็ Certify ตัว Nexus กันหมดแล้วนะครับ Audit Test ก็มี lab ไม่ว่าจะมาจากยุโรปหรือว่าจากทางประเทศต่างๆนะครับ Government Agency ก็คือมีหน่วยงานเช่น EU อย่างที่เรียกว่า CSA คือ Cyber Security Agency เหมือน NCSA บ้านเรานะครับ ก็ให้การรองรับว่าถ้าจะดูอุปกรณ์เรื่อง Mobile Operator เนี่ยก็คือตัว Nexus เนี่ยตอบโจทย์นะครับ จาก ENISA ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเว็บไซต์ของ GSMA นะครับที่ทุกท่านสามารถจะเข้าไปดูได้ว่าอุปกรณ์ 5G ของเราเนี่ยหรือว่า 4G ก็ได้นะครับที่เราเนี่ย มันผ่านตัว Nexus Standard หรือยังเราสามารถเข้าไปพิมพ์ชื่อยี่ห้อของ บริษัทที่เราใช้บริการอยู่ได้นะครับแล้วก็ไปดูรุ่นของที่เราใช้บริการอยู่นะครับก็จะมีขวามือเป็น report ออกมาว่าตั้งแต่เรื่อง Secure by Design C นี่คือ Conformance คือผ่านหรือยังนะครับทั้งหมดก็จะมีประมาณ 20 เรื่องใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Version Control Change Tracking Source Code Review Security Testing Staff Education เห็นไหมครับว่าเขาครอบคลุม People Process Technology นะครับ Vulnerability Remedy Process การปิดช่องโหว่อย่างรวดเร็วหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ครอบคลุมนะครับ Nexus อย่างที่เรียนว่าก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง requirement ด้าน basic substantial high นะครับถ้าเป็นเวอร์ชัน1กับ2เนี่ยอาจจะครอบคลุมในเรื่องของ basic basic ก็คือสามารถรับมือกับแฮกเกอร์ทั่วๆไปได้นะครับเราอาจจะ self assessment เองก็ได้หรือว่าจ้าง third party มา self assessment ให้เราก็ได้นะครับถ้าเป็น substantial เนี่ยแฮกเกอร์ก็มีฝีมือที่ยกระดับมากยิ่งขึ้นก็อาจจะต้องจ้าง third party มา evaluate นะครับถ้า high เนี่ยก็เป็นแฮกเกอร์ขั้นเทพเนี่ยอาจจะต้องจ้างเป็นระดับ CB เนี่ยเข้ามาตรวจสอบนะครับ ซึ่ง Nexus version 2เนี่ยก็จะมีการทำ pen test หรือ cryptographic analysis ที่ลึกซึ้งซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงนะพอดีเวลาจำกัดนะฮะ อันนี้คือ requirement ด้าน technical ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ design coding การ compile software การ testing การ release software เห็นไหมครับว่ามีกระบวนการ requirement กำกับในแต่ละเรื่องการ operation จนถึง end of life นะครับ Key takeaway นะครับสำหรับ regulator เนี่ยนะครับก็เอาไว้สำหรับในการที่จะเป็น reference ที่ดีในประเทศไทยนะครับว่าเป็น unified certification เทียบเท่ามาตรฐานสากลนะครับ tailor for telecom industry อันที่ 3 ก็คือว่าเป็น global unified certification เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคุยกับประเทศ สิงคโปร์หรือมาเลเซียเนี่ยถ้าเราพูดถึง Nexus สำหรับอุปกรณ์ 5G เนี่ยก็ถือเป็นอุปกรณ์เป็นมาตรฐานสากลเดียวกันเขาก็จะเข้าใจเป็นภาษาเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะสำหรับที่จะเอา Nexus เนี่ยมาเป็น Basic Condition สำหรับอุปกรณ์ 5G นะครับ ตัวต่อมานะครับตัวต่อยอดที่เราเรียกว่า GSMA 5G Cyber Security Knowledge Base นะครับก็เป็นตัวที่อย่างที่เรียนนะครับว่ามันจะดูในเรื่องของ Beyond กว่า Equipment เป็นเรื่องของ Network Security นะครับซึ่งมันจะเอามาตอบสนองในเรื่องของ Cyber Resilience นะครับซึ่งตรงนี้ผมขอพาไปดูมันจะเป็น baseline นะครับลักษณะมันเป็น baseline ซึ่งเอามาสำหรับในการ identify mapping แล้วก็ mitigate ความเสี่ยงด้านไซเบอร์อันนี้ก็คือเป็น director ของ GSMA เขาพูดไว้นะครับว่ามันเอามาจัดการในเรื่องของการจัดการเรื่อง fraud นะครับแล้วก็เรื่อง security มันจะเรียกว่าเป็น paper ที่เรียกว่า FS คือ fraud and security นะครับเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างทุก stakeholder เลยนะครับไม่ว่าเป็น operator vendor Service Provider ต่างๆ เพื่อที่จะ ensure ว่า trust ความเชื่อมั่นของ 5G network เนี่ยแล้วก็โปรโมทเรื่อง secure internet interconnected world นะครับ การเชื่อมต่ออย่างปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการทำเป็น mapping ลักษณะของการ governance นะครับ เราก็มีการระบุเรื่องของ threat ภัยคุกคามเรื่อง 5G มีอะไรบ้าง control อะไร บ้าง แล้วก็มี security solution อะไรบ้าง ลองดูจากบ้านหลังนี้นะครับ จากหลังคาบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ knowledge base นะครับ เป็น background scope แล้ว layer ที่1เนี่ยเป็น baseline สำหรับ security control FS 31 ก็คือ fraud and security นะครับ layer 2เนี่ยในการอ่าน paper นะครับก็คืออ่านว่า 5G เนี่ยมันมี threat อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ network threat นะครับ เป็น virtual life threat ต่างๆนะครับ แล้วก็มี security solution ว่าอ๋อการจัดการในเรื่องของ ตรงนี้นะครับ ก็ไปดูที่ key management การเข้ารหัส cryptographic fraud risk guide นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเหมือนเป็น encyclopedia ที่เราสามารถที่เข้าไปดูได้ว่า ถ้าเราเจอเรื่องนี้เราต้องจัดการอะไรบ้าง ยังไงบ้าง encryption แบบไหนที่เรียกว่าเหมาะสมนะครับ ซึ่ง baseline ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความร่วมมือกันระหว่าง entire industry ไม่ว่าจะมาจาก operator vendors นะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับ จนเกิด output เป็น report ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน 3GPP ENISA ของยุโรป GSMA NST ของอเมริกานะครับ ก็จะมีหมายเลข paper ให้เราเป็น reference นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ DDoS นะครับว่า ถ้าเป็นเรื่องของ threat เนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้าง เช่น application เรื่อง malware เราต้องจัดการยังไงบ้างนะครับ เรื่องของการขโมยข้อมูลส่วนบุคคลผ่านเครือข่าย 5G เนี่ยเราจะต้องไปจัดการเรื่อง threat เรื่องนี้อะไรบ้างนะครับ ก็ ถ้าเป็น radio เนี่ย LAN network core network ต้องดูเรื่องอะไรบ้าง เช่น DOS attack การดักจับ voice call eavesdropping นะครับ SMS eavesdropping การขโมย ดักจับเรื่อง SMS นะครับ ยกตัวอย่างเช่น DOS attack นะครับที่เราจะคุ้นเคยกันคือว่าเขาจะบอกเลยว่า threat attack threat description ตรงนี้ DOS เกิดจากเรื่องอะไรนะครับจะเกิดจากการ roaming interface ต่างๆ การโจมตีโจมตีได้อย่างไร แล้วก็ impact จะเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับ ทั้งหมดนี้มันจะมีทั้งหมด 11 ปัญหา แล้วก็ 22 risk item แล้วก็พูดถึงเรื่องของ vulnerability แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมี reference อย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็น threat landscape นะครับทำให้เราเห็นภาพรวมว่าการโจมตีมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างในแต่ละจุดนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ radio network threat มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องของ device มีอะไรบ้าง application อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เขาจะแบ่งจนถึงอันนี้ผมที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆ คือว่ามันมีการ mapping ไปยัง stakeholder แต่ละบทบาทนะครับ ถ้าเป็น service provider คุณต้องทำเรื่องอะไรบ้าง เช่น ensure ในเรื่องของ security application monitoring นะครับ ถ้าเป็น operator นะครับ คุณจะต้อง request nexus compliance มาจาก vendor ก็คือบอกให้ vendor เนี่ยตั้งแต่ตอนจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยว่า อุปกรณ์เนี่ยจำเป็นจะต้องใน TOR เนี่ยจะต้องมีการทำตามตัว Nexus การซื้ออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ หรือว่ามีการ implement ตัว flow control DDoS attack pattern packet filtering เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะ mapping มาแต่ละบทบาทเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะ zoom in ว่า IoT เนี่ยมันจะเกิดปัญหาในอนาคต เพราะว่ามันจะมีเรื่อง smart city การใช้อุปกรณ์ที่เป็นเซนเซอร์ telemetry ค่อนข้างเยอะ มันจะทำให้อุปกรณ์นี้ถ้ามันไม่ secure เนี่ยมันจะมีการโจมตีมายังอุปกรณ์ที่เรียกว่า cell site หรือว่า node B ตรงนี้ครับ อาจจะทำให้ critical information infrastructure บ้านเราเนี่ยล่มได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่เป็นลูกโซ่กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน paper เนี่ยมันก็จะมาช่วย secure ให้เรามากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้พอดีผมเหลือประมาณ 3 นาทีผมมาจะ wrap up ให้นะครับ นอกจากเรื่อง technical control อย่างที่เรียนไปหลาย ๆ มุมแล้วนะครับ มันมีการพูดถึงเรื่องของ business control ด้วยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ board level engagement ว่าหน้าที่ที่ดีของการกำกับของผู้บริหารระดับสูงเนี่ยจะต้องมีทำอะไรบ้างนะครับ role นะครับบทบาท policy organizational policy GRC นะครับ governance risk compliance เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราทำการประเมินตามตัว GSMA Knowledge Base เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถประเมินได้เลยว่าองค์กรของเราเนี่ยอยู่ในเลเวล1-5เนี่ยเลเวลอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สะท้อนออกมาถึงเรื่องของ gap risk gap ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น summary ว่า 5G เนี่ยถ้าเราทำแล้วตาม GSMA ที่เราแนะนำแล้วเนี่ยมันจะปลอดภัยกว่า 2G 3G และ 4G ยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิสูจน์ตัวตน Unify Authentication นะครับ เรื่อง LAN Security การทำ OAuth 2.0 การทำ Encryption เป็น TLS นะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าสุดท้ายนะครับ Benefit สำหรับ Mobile Operator นะครับ ผู้ให้บริการโทรคมนาคมบ้านเราเนี่ยนะครับ ถ้ามีการนำตัว 5G Cyber Security Knowledge Base มาประยุกต์ใช้แล้วเนี่ย หนึ่งเลยครับ ก็คือสามารถที่จะเป็น reference ที่ดีได้นะครับ ตัวสำคัญเลยว่า 5G ในการที่เรา operate ให้กับประชาชน subscriber ของเราเนี่ย เรามีศักยภาพในการที่จะให้ความมั่นใจปลอดภัยกับเขามากน้อยเพียงใดนะครับ อันที่2เนี่ยเราสามารถที่จะ request หรือว่าบอกให้ vendors เนี่ย comply ตามมาตรฐานตัวนี้ได้ เพื่อให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า cyber resilience ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ องค์ mobile operator ของเราเนี่ยปฏิบัติตามพรบไซเบอร์ได้อย่างยิ่งยวดนะครับ แล้วลดการเกิดกรณีที่เป็นภัยคุกคามต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเรื่องของ security maturity level นะครับ 1-5 เพื่อให้เราสามารถที่จะ comply ตาม target value ต่างๆ ปิด gap ต่างๆ แล้วเราก็สามารถที่จะ collaborate กับ industry stakeholder ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น device vendor application provider คือเราออกกฎกติกาให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการบรรยายในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า 5G ของเราเนี่ยในการที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเติบโตอย่าง sustainable growth ก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้ให้โอกาสมาบรรยายนะครับ แล้วเราเจอกันในงานวันที่ 17-18 ศุกร์และเสาร์ที่งาน Thailand Cyber Security NCSA นะครับ สวัสดีครับ